สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องสระอึ สระอึเป็นสระเสียงสั้น เด็กๆอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ สระอึ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านคำกันเลยค่ะ ฝึกอ่านสะกดคำค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ลองสังเกตบรรทัดแรกนะคะ เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดค่ะ เดี๋ยวเราออกเสียงพร้อมๆกันค่ะ กออึกึ จออึจึ ดออึดึ ตออึตึ บรรทัดที่สองนะคะ จะเป็นคำที่มีตัวสะกด เด็กๆลองสังเกตนะคะ จะเห็นงองูเป็นตัวสะกดค่ะ อ่านสะกดคำนะคะ กออึงอกึง ปออึงอปึง ดออึงอดึง พออึงอพึง อ่านเป็นคำค่ะ กึ จึ ดึ ตึ กึง ปึง ดึง พึง ฝึกอ่านสะกดคำค่ะ บออึงอบึง ตออึงอตึง ถออึงอถึง จออึงอจึง จะเห็นว่าในบรรทัดแรกนะคะ เป็นคำที่สะกดด้วยงองูเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปบรรทัดที่สองจะเป็นคำที่สะกดด้วยตัวกอไก่ค่ะ ฝึกอ่านสะกดคำค่ะ นออึกอนึก ลออึกอลึก ดออึกอดึก สออึกอสึก อ่านเป็นคำค่ะ บึง ตึง ถึง จึง นึก ลึก ดึก สึก ฝึกอ่านสะกดคำค่ะ ฝออึกอฝึก ตออึกอตึก บออึกอบึก ออึกออึก เด็กๆสังเกตตัวสะกดไหมคะ ตัวสะกดทั้งสี่คำเป็นคำที่สะกดด้วยตัวกอไก่ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆกับการฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระอึ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านและฝึกเขียนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ